ครับ สวัสดีครับ พี่น้องสู่สู่สู่คนผู้ที่ติดตามผู้ที่เข้ามารับชมแล้วครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอย่างไรครับ กับบ่ม่มมัน สวนดาวเรืองกันแหละครับคือเก่าแล้วครับเฮ็ดดาวเรืองเฮ็ดดอกไม้ คลิปนี้มานี่ คลิปนี้ฉีดยาครับ นี่ครับ ฉีดยาดอกไม้ครับ ฉีดไอ้แต่ว่ายามันจะเป็นเป็นยาชีวภาพครับ เป็นน้ำชีวภาพ ฉีดบำรุงต้น บำรุงใบนั่นเลยครับ กันโรคกัน บำรุงใบ บำรุงต้น ก็ โอ้ผลดีไรครับ แปลงนี่ลงไว้ได้เดือนหนึ่งละ ตั้งแต่ลงไว้ปุ๊บ โอ้ฝนบ่เซาตกจักเทื่อ ฝนดีหลาย ว่ามันสิบ่รอดครับ มึงคุณ ลงไว้ก็บ่หลายแล้วครับแปลงนี้ ลงไว้วังสองพัน ก็ บางหันขาดช่วงครับ หลังจากฟ้าเทิงมันเบิดรุ่นละ นี่มา มูลงไปลงต่อกัน ลงให้มันไล่ต่อกัน ฝนหึมครับครับฝนดีครับปีนี้ ปีนี้อุดมสมบูรณ์ดีครับฝน ตกตั้งแต่ มือแรกที่ปลูกตกเดือนหนึ่งแล้วพายุเข้า พายุเข้ายังบ่ ทันออกอยู่ป่านนี้อยู่ครับ นะครับ ฉีด ก็พอได้อยู่ครับ เฮ็ดแล้วก็พอได้อยู่หลังจากเมื่อวานนี้ หลังจากพรวนดินแล้วแล้ว พรวนดินแล้วเราก็มาฉีดยาใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยแล้วพรวนดิน แล้วก็ยังมาฉีดยาบำรุงมันไว้ ยานี่มันก็เป็นยาชีวภาพครับ บ่ได้อิหยัง นะครับ สามพันต้น ก็คิดว่าผลผลิตมันดี นั่นก็สินะครับ เต็มนี้แล้วครับ สามพันครับ ต้นก็กำลังงามครับ มีงามเนี่ย นะครับรุ่นนี้ นี่แหละครับเดือนหนึ่งครับ เด็ดยอดแล้ว เด็ดยอด เด็ดยอดกบโคนใส่ปุ๋ย นะครับ มื้อนี้ก็ทำท่าสิตกครับแต่หัน เป็นตะตกแต่ว่าหันบ่ตกดอกมื้อนี้ แต่ว่าพายุเข้า ก็ นะครับ หารุ่นเบิ่งหา เบิ่งว่ามันสิ ผลผลิต ได้ดีได้ซ้ำใด สิตัดได้จักมีด คันแต่ละแปลงมันตัดได้จักสิบมีดมันก็โอเคอยู่ครับ ครับ เอาครับ บ่ยังไร ก็ที่ ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับให้มาเบิ่ง อันนี้ รุ่นน้อยซื้อหรอครับ ครับ ก็ ฝากกดติดตามฝากกดแชร์กดไลค์ให้ด้วยครับเด้อ สำหรับช่องนี้ก็ได้อืมช่องนี้ก็ เฮ็ดมั่วตัวอยู่แล้วถ่ายลงไปสู่อย่างอืมให้พี่น้องได้เบิ่ง เอาครับ ฝากไว้ครับ ฝากไว้ซ้ำนี้แหละครับอ๋อสวัสดีครับ